โอกาสสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน วันนี้คือโอกาสของคนโคราชครับที่รฟม.ได้มอบให้ และก็จะนำไปสู่ การพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนผมเชื่อมั่นว่าโครงการที่ทุกท่าน ได้เข้ามาร่วมรับฟังความคิดเห็น ได้เข้ามามีส่วนร่วมในวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชน ถึงแม้จะไม่ใช่ยุคของพวกเราแต่ผมเชื่อมั่นว่านี่คือรากฐานนี่คือพื้นฐานที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ต่อยอดขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่มาในวันนี้หน่อยครับผมมีความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของชาวโคราชวันนี้แน่นทั้งห้องบอลรูมของสีมาธานี ผมก็เป็นห่วงกับท่านผู้ว่าการเหมือนกันว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าฝนพรำๆมาเนี่ยจะมีพี่น้องภาคประชาชนภาค ธุรกิจเอกชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยว
ให้ความคิดเห็น กับการจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งหรือเราเรียกว่าปฐมนิเทศโครงการนะครับของงานศึกษาออกแบบโครงการ ระบบขนส่งมวลชนจังหวัดนครราชสีมาสายสีส้ม เราเรียกว่าช่วงโรงพยาบาลเทพรัตน์ถึงสถานีร่วมจอหอนะครับ ซึ่งอย่างที่ท่านท่านรองกิติศักดิ์ได้กรุณากล่าวถึงความเป็นมานะครับเส้นทางสายนี้สายสีส้มเนี่ย มีการแปลงนะครับปรับปรุงมาจากเส้นทางเดิมของสนขเนี่ยการจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งหรือเราเรียกว่าปฐมนิเทศโครงการนะครับของการศึกษา